สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ได้เลยนะครับ อพอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับอพอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งหกช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับจะสมัครผ่าน Gmail ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ TikTok นะครับ เพิ่มคนแชร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นตัวแรกนี้เลยนะครับ แชร์วิดีโอ TikTok สูงสุด สิบ เอ็ม นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่สามหนึ่งสี่ นะครับ แต่ผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำสิบคนแชร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาเขียวๆแบบนี้นะครับว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังรอประมวลผลนะครับ ในช่วงรอประมวลผลนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ไปเพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ และส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับหรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินแจ้งอยู่นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอติดติดต่อผ่านทางตั๋วแล้วก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ ผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนแชร์เริ่มทยอยขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดคนแชร์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดคนแชร์ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ไม่เกิน สี่ถึงห้า นาทีก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ